มาแล้วท่านผู้ชมจ่ายตังค์ไปแล้วเรียบร้อยครับ มาจาก อะไรไม่รู้อะร้านอะไรคัดเท่ๆ พระประแดงสมุทรปราการครับเคสนี้เจ้าแรกเลยนะที่ผมโดนเพราะว่าความประมาทของผมเองนะครับ375 บาททำงานทั้งวันกว่าจะได้ตัวเนี้ย เรามาแกะดูครับ คันแรกเลยนี่เบอร์โทรที่เขาให้มาเดี๋ยวผมลองโทรกันนะ 086 343 7515เดี๋ยวลองโทรก่อน มาแกะดูหน่อย
ติดไหมล่ะ
จะดูติดหรือเปล่า ไม่ติดครับเนี่ยเป็นเสียง แบบไม่ได้เปิดใช้บริการครับ โอ้โหแมงเอาแกะดูด้วยมันคืออะไร
ไม่ปกติลาเบล
ขนส่งแล้วก็มารับผิดชอบปกติแต่เป็นขนส่งอ่ะ บางเจ้านะเขาจะบอกมาจากที่ไหนที่ไหนนะครับแต่ว่าอันนี้ขนส่งแบบก็มาจริงๆ
จะบอก
ผมโดนไป300 กว่าบาท
ผ้าคีริ้ว
เนี่ย
กางเกง
370 กว่าบาทครับผมทำงานฟรีเลยวันนี้แล้วมัน โอ้โห ดูดิ375 บาท ทำงานฟรีครับวันหนึ่ง โอ้โห จำไว้เลยนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่า อันเนี้ยของไอ้พวกไอ้แฟตเคอรี่อะไรสักอย่างแหละ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สั่งจากพวก TikTok ไอ้พวก Shopee ไอ้พวก Lazada อันนี้มันจะไม่มีประกันเงินคืนครับ โมโหมากวันนี้เหนื่อยฟรี สั่งของตามเพจตามอะไรอ่ะดูดีๆนะ บอกไว้ครับ ตามจริงอ่ะถ้าสั่งกับ Shopee Lazada TikTok มันจะปลอดภัยที่สุดเพราะว่า เราสามารถคืนเงินคืนได้ครับแต่ว่าอันเนี้ย มันมาจากไหนไม่รู้ โอ้โหแบบ จะเอาไงดีวะไปแจ้งความได้ไหมเนี่ย โอ้โหมันน่าจะไอ้พวก มันผมบอกไม่ออกผมก็เห็นข่าวเยอะแยะนะท่านผู้ชมเนี่ย เต็มเลยเคยเห็นข่าวเต็มเลยที่ออกกันนะครับแต่ว่าวันนี้คือผมยุ่งอยู่มั่วอยู่ แล้วก็ไอ้คนส่งของอ่ะไม่ยอมมาชี้แจงมาถึงมายกปุ้ม 5-6 ชิ้น นะ แต่ว่าผมก็เช็คดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าเป็นไอ้พวกไอ้ TikTok Lazada Shopee มันไว้ใจได้เพราะว่าเขาจะไม่ได้เงินจากเราเลยถ้าเกิดว่าของไม่ตรงปกนะครับ แต่ว่าไอ้พวกเนี่ย ผมมาเห็น label ปุ๊บ เรียบร้อยเลย โอ้แหมดูไว้ท่านผู้ชมอย่า หลงเชื่อเด็ดขาดครับกว่าจะได้เงิน300 กว่าบาทหรือ400ผมทำงานวันหนึ่งเลยนะ